การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแม่เธอเก่งที่สุดแล้วจ้ะ ไอ้ นี่ไอ้ก็คบกับบอยมาสองสามเดือนแล้ว ทำไมถึงไม่ให้เปิดตัวใน เฟซบุ๊ก ล่ะ คืออย่างนี้บอย ที่ไอซ์ให้เปิดตัวได้แค่ใน ไอ จี เพราะว่าที่โรงเรียนเพื่อนๆของไอซ์น่ะไม่ได้มี ไอ จี ไง จะว่ายังไงดี ไอซ์ไม่อยากให้ใครมายุ่มย่ามความสัมพันธ์พวกเรา ยิ่งคนรู้เยอะ มันก็จะยิ่งมากความน่ะ อ๋อ บอยเข้าใจแล้ว งั้นบอยจะไม่ทำให้ไอซ์อึดอัด สังคมของกลุ่มเพื่อนผู้หญิง มันไม่เหมือนกลุ่มผู้ชายสินะ ก็เห็นตัวอย่างมาจากพวกคนดังในโซเชียลนี่แหละ unfriend unfollow กันนิดเดียวก็เป็นประเด็นให้ซุบซิบนินทากันแล้ว ขอบคุณนะบอย ที่บอยเข้าใจน่ะ <laughs> มิน่าล่ะ เวลาเลิกเรียนถึงต้องมาคาเฟ่ที่ไกลๆโรงเรียน
เยไอนะเยไอฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้เธอห่างเหินฉัน
เฮ้ยจิน เราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนี่แหละ น้อยใจไปได้ เอางี้ เธออยากกินอะไร เดี๋ยวฉันพาไปเลี้ยง กำหนดวันมาก็แล้วกันนะ
นี่ไอดูนั่นสิวันนี้ฉันได้เห็นเขาเต็มๆสักทีนั่นใช่บอยที่อยู่ห้องสามใช่ไหม
อ่า ทำไมเหรอจิน เธอรู้จักเขาเหรอ
เปล่าแต่ว่าฉันอยากรู้จักเขานะฉันชอบเขาน่ะ ถ้ายังไงช่วยฉันสืบหน่อยนะว่าเขามีแฟนหรือคนคุยหรือเปล่า
เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิโชคชะตา ถ้าจินรู้ว่าเราเป็นแฟนกับบอย เขาจะโกรธเราหรือเปล่า ที่สำคัญ ถ้าจินรู้เข้าคนหนึ่ง เรื่องของฉันกับบอย ก็คงไม่สงบสุขในโรงเรียนนี้อีกต่อไปแน่ ช่างมันก่อนแล้วกัน ผลการเรียนเราก็ไม่ค่อยน่าปลื้มเท่าไหร่ ขืนมาเครียดเรื่องนี้อีก มันจะไปกันใหญ่ เอ่อ โทษทีนะจิน ฉันมีธุระนิดหน่อย เดี๋ยวมาช่วยทำรายงานต่อ
อะไรของเขาอ่ะพักนี้ยายนี่ทำตัวแปลกๆมีความลับอะไรกันแน่ เอ๊ะบังเอิญชะมัดนี่มันไอจีของไอนี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะรูปนี้ถ่ายคู่กับ นี่มันบอยนี่นา เยไอพอเรื่องนี้นี่เองเธอถึงได้ทำตัวแปลกๆแบบนี้แล้วที่ไม่เล่าให้ฉันฟังตรงๆเห็นฉันเป็นตัวตลกหรือยังไงกัน
บอย ก็อย่างที่ไอซ์ไลน์ไปบอก เดี๋ยวเดี๋ยวจิน คนที่ผมสั้นๆ ที่เป็นเพื่อนสนิทของไอซ์น่ะเหรอ ใช่ เจ้าหล่อนบอกว่าชอบบอย ที่สำคัญเขาไม่รู้ด้วยว่าไอซ์คบกับบอยอยู่
ปกปิดกันดีนัก ได้ ฉันจะช่วยปิดต่อให้ แต่ต่อไปนี้ ฉันจะทำทุกวิถีทางให้แกดูแย่นางไอ อาจารย์คะ รายงานเล่มนี้ หนูทำคนเดียวค่ะ ไอซ์น่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
จิน ทำไมพูดแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น เมื่อวานฉันก็กลับมาช่วยเธอนะ
พอได้แล้วนะไอซ์เธอมาพึ่งใบบุญฉันนานเกินไปแล้ว ใครๆเขาก็รู้ว่าเธอเรียนไม่เก่งเลย ดูนี่สิ เช้าวันนี้ฉันพกมาให้พวกเธอถ่ายรูป กระเป๋าแบรนด์เนม สวยใช่ไหมล่ะ ฉันเรียนดี แม่ก็เลยซื้อให้ ก็นะ คนเราก็แบบนี้แหละ มีคนเก่ง ก็ย่อมมีคนที่ไม่เอาไหน
นี่แสดงว่าจินต้องรู้แล้วแน่ๆ เรื่องที่เราเป็นแฟนกับบอย
โถ ไอ เล่นไม่ตรงจังหวะอยู่แค่คนเดียว วิชาดนตรี เธอก็ไม่เอาไหนด้วยงั้นเหรอ เพื่อนๆ ที่ถามว่าทะเลาะกับไอหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ฉันแค่ตาสว่างว่าถ้ายังคบต่อไป
โอเค พอเถอะจิน ฉันไม่ได้เรื่อง ฉันไม่เอาไหน ฉันเทียบเธอไม่ได้ ฉันยอมแพ้ แม่เธอเก่งที่สุดแล้วจ้ะ
<laughs> ดูสิ ประชดประชันซะด้วย อ้าว นักเรียนคะ ไม่เขียนคำตอบของข้อนี้สักที อาจารย์คะ รายเนี้ยก็แบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวหนูทำแทนเพื่อนเอง ข้อเนี้ยง่ายๆ
จากเพื่อนกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้วสินะ จ้องแย่งซีน ฉีกหน้าเราทุกวัน อ่ะ เชิญจ้ะจิน อย่างที่ฉันเคยบอก แม่เธอเก่งที่สุดแล้ว จิน เธอสินะ เล่นแรงเกินไปแล้ว คิดจะขังฉันเอาไว้ในห้องน้ำงั้นเหรอ เห็นแบบนี้ก็รู้เลยว่าผมโชคดีแล้วที่คบกับไอซ์ซะก่อน
บะ บอย ไม่ใช่นะบอย นายเข้าใจผิดแล้ว ฉันก็แค่หยอกเพื่อนเล่น
จิน คนอื่นไม่ได้โง่นะ ประตูมันล็อกจากด้านนอก แล้วก็มีเธอยืนอยู่แค่คนเดียวเนี่ย
ตายแล้วดูสิ ฉันก็ว่ามันทำแม่งทำแม่ง ที่แท้ยายจิน ตั้งตนเป็นนางร้ายนี่เอง
ตั้งแต่วันนั้นมาฉันกับจิน เราก็เข้าหน้ากันไม่ติดอีกต่อไป
เขาลือกันว่ายายนั่นจ้องจะแย่งผู้ชายของเพื่อน แล้วนางก็อวดเบ่งทำเป็นเก่งทุกเรื่อง
เฮ้ย นางน่ะ ก็เรียนเก่งดีหรอก แต่นิสัยไม่ดี ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลย
เนี่ย พวกเราอย่าไปยุ่ง อย่าไปสุงสิงจะดีกว่า ใช่แล้วค่ะ นี่คือผลที่จินได้รับ ไม่มีเพื่อนคนไหนอยากคบกับเธออีก วลีนี้ก็มาจากเพลงนั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุที่พี่ไม่เคยเอามาทำคอนเทนต์คลิปสั้นในช่องหลักนะคะ เนื่องจากเนื้อหาเพลงเนี่ย มันค่อนข้างมีคำหยาบเยอะ ขอบคุณมากค่ะที่ดูคลิปนี้จนจบมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบก็ฝากช่วยดันด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของช่องเรา ก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย